การแจ้งข้อกล่าวหา ก็ควรจะให้ท่าน อดีตผู้บริหาร ของประเทศทั้งสองท่านนะครับได้ชี้แจงอย่างเต็มที่ ผมก็จึง ไม่พบกับพวกเรานะครับก็เปิดโอกาสให้ท่าน นะครับเราต้องเข้าใจหลักพื้นฐานอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นหลักกฎหมายด้วย ว่า ผู้ต้องหาเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ที่จะ ให้การอย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้นะครับจะให้การ ไปในทางใดเนี่ย ได้ทุกมิตินะครับกฎหมายให้ความคุ้มครองไม่ว่าจะพูดอย่างไรเนี่ยนะครับจะจริงหรือเท็จเนี่ยจะไม่มีการดำเนินการว่าผู้ต้องหาให้การเท็จหรือให้การจริงหรือให้การอย่างไรเนี่ยเป็นสิทธิตามกฎหมายอย่างเต็มที่เพื่อเปิดโอกาสให้ต่อสู้คดีนะครับ
สัญญาณเป็นยังไงบ้างครับ
เพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องเคารพสิทธิ์ของผู้ต้องหาทั้งสองท่านซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ
ได้ไหม
ก็ ผมคงไม่ โดย
ลองเร่งเสียงดูนะลองเร่งเสียงดูนะ
ปกติของการดำเนินคดีนะครับแล้วก็โดยมารยาทเนื่องจากท่านก็เป็น ผู้อดีตผู้นำประเทศนะครับและปัจจุบันก็ยังมีตำแหน่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็โดยหลักกฎหมายที่คุ้มครองท่านว่าจะให้การอย่างใดก็ได้ จะจริงจะไม่จริงให้การได้หมดนะครับ ผมจึง ได้หารือกันแล้วกับคณะพนักงานสอบสวนนะครับเมื่อเช้านี้ ทางเราก็ จะไม่โต้แย้งนะครับใน รายละเอียดของที่ท่านได้ให้ข่าวเมื่อช่วงเย็นนะครับ ในทุกๆเรื่องนะครับ ทางเราคงยืนยันว่าเราก็ ปฏิบัติหน้าที่ ตามปกตินะครับก็เหมือนคดีอื่นๆนะครับที่เราทำกันอยู่นะครับ เพียงแต่คดีนี้ก็ถือว่าเป็นคดีอุกฉกรรจ์ที่มีโทษสูงมากนะครับแล้วก็ผู้ต้องหาทั้งสองท่านก็เป็น ผู้ที่มีเกียรตินะครับแล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่ที่สำคัญ มีประเด็นที่อยากกราบเรียนก็คือ ในเนื่องจากว่าท่านมีตำแหน่งที่สำคัญนะครับแล้วก็ ทั้งสองท่านเนี่ยเท่าที่ผ่านมาจนถึงเมื่อวานเนี่ย ยังไม่ได้มีพฤติการในการที่จะหลบหนี ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานก่อเหตุอันตรายประการอื่นนะครับ เราก็พิจารณาแล้วประกอบกับท่านก็ มีตำแหน่งแห่งหนนะครับ มี ประวัติที่ดีงามนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราก็มาเป็นข้อประกอบสำคัญเมื่อปรึกษาหารือกับทางพนักงานอัยการที่ร่วมสอบสวนแล้วเนี่ย เราก็มีความเห็นว่า จะไม่ส่งตัวไปศาลเพื่อขอออกหมายขัง ตามวิอาญามาตรา 134 นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในที่สอบสวน เมื่อวานนะครับ เราก็ได้ เรียนทั้งสองท่านนะครับว่า เราขอ แจ้งเตือนนะครับว่าการที่เรา มีความเห็นว่าจะไม่ส่งตัวท่านไปขอหมายขังต่อศาลเนี่ยแต่อยากจะแจ้งเตือนให้ท่าน ระมัดระวังนะครับใน4เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือ พฤติการที่จะหลบหนีขอให้ไม่มีนะครับ ซึ่งเราก็จะติดตามการเดินทางออกนอกราชอาณาจักรของท่าน นะครับไม่ใช่ให้ท่านรายงานเรานะครับอธิบายนิดนึงเราจะตรวจสอบเอง นะครับเรามีอำนาจตรวจสอบอยู่แล้วนะครับ ประการที่2ก็ขอให้ท่านละเว้นที่จะไม่ไปดำเนินการยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ประการที่3ก็ ละเว้นที่จะไม่ไปก่อเหตุร้ายประการอื่นแล้วก็ประการสุดท้ายก็ไม่ ดำเนินการใดที่อาจกระทบกระเทือนต่อการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ ทั้ง4ประการก็แจ้งให้ท่านทราบ นะครับท่านก็รับทราบนะครับและทั้งสองท่านก็รับ ข้อเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรจากเรา นะครับแต่ว่าครั้นที่จะขอให้ท่านลงชื่อท่านไม่ลงชื่อก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ได้แปลกอะไรนะครับ ในคดีทั่วไปนะครับผู้ต้องหา บางคดีไม่ลงชื่ออะไรเลยนะครับอันนี้ท่านไม่ลงชื่อในส่วนนี้ เราก็จดบันทึกไว้ในฐานะเจ้าพนักงานว่าได้แจ้งให้ทราบเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วและท่านรับทราบแล้วแต่ท่านไม่ประสงค์จะลงชื่อก็บันทึกไว้นะครับก็เป็นเช่นนั้น ในส่วนที่อาจจะมีข่าวคลาดเคลื่อนว่าท่านไม่ได้ลงชื่อรับทราบข้อกล่าวหา อันนี้ไม่จริงนะครับที่ถูกต้องก็คือทั้งสองท่านได้ลงชื่อรับทราบข้อกล่าวหาและพฤติการที่กล่าวหาว่าเป็นการกระทำความผิด นะครับมันมีสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งคือข้อกล่าวหาก็สั้นๆอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วส่วนพฤติการในการกระทำความผิดก็ประมาณ10หน้านะครับ ท่านก็ลงชื่อรับทราบนะครับต่อหน้าพนักงานสอบสวน แล้วพนักงานสอบสวนที่ร่วมสอบสวนก็ลงชื่อร่วมกับท่านทั้ง ดีเอสไอ ทั้งตำรวจแล้วก็ทั้งพนักงานอัยการ นะครับ ก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ทุกอย่างถือว่า ในแง่ของเราคนทำงาน ในแง่ของเราคนทำงานที่เป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยถือว่าการดำเนินการเมื่อวานครบถ้วนสมบูรณ์นะครับไม่มีอะไรที่ไม่เรียบร้อย นะครับแล้วก็ต้อง